สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ มา เราจะเก็บตำลึงหวานอ่อมแซ่บไปใส่เกาเหลาเลือดหมูนะ เราสามารถหาผักในสวนของเราเอามาแทนพวกหัวปลีกระหล่ำปลีผักกาดขาวได้นะ ถ้าปลูกต้นเดียวขยายได้ไม่รู้จบอะเพราะตัดกิ่งปักชำติดง่ายมาก ส่วนดอกเห็นไหมอันนี้ก็กินได้เหมือนกัน ไปหาข้อมูลกันได้นะตำลึงหวานอ่อมแซ่บหรือเบญจรงค์ห้าสี เนี่ยสรรพคุณก็มากมายเลยนะ แก้ปวดบวมปวดตามข้อขับพยาธิบำรุงเลือดบำรุงกำลังบำรุงสายตาแล้วก็ลดไข้ ดอกก็ช่วยสมานลำไส้ได้เห็นไหมกินดอกกินได้อร่อยด้วย ไปกินกับพวกน้ำพริกปลาทูก็ได้รากก็มีสรรพคุณแก้ไข้ใช่ไหมแก้พิษภายใน ใบก็เนี่ยอย่างที่บอกแก้ปวดบวมปวดตามข้อได้ เหมาะมากสำหรับเราสำหรับคนมีปัญหาเรื่องข้อเนี่ยทำได้หลายเมนูด้วยนะจ๊ะ จะบอกให้เขามีฤทธิ์เย็นแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างเยอะ ช่วยควบคุมความดันโลหิตอันนี้เห็นไหมดีไหมแล้วก็ป้องกันหลอดเลือดด้วย ยอดอ่อนๆเนี่ยเอามาทำนู่นทำนี่ได้หลายเมนูเลยแกงอ่อมก็ได้ ผัดก็ได้ทอดก็ได้ ต้มจืดใส่มาม่าอุ้ยอย่างแซ่บนี่ เก็บไปใส่เยอะๆ กินได้ไม่มีปัญหาอะไร นี่เอ้าอันนี้มัน <laughs> ใบหม่อนใบหม่อนเนี่ยเก็บยอดๆอย่างเงี้ยนะเด็ดแบบเนี้ยเนี่ยตัดกิ่งปักชำทิ่มๆไปก็ติดแล้ว ปลูกเองกินเองปลอดภัยด้วยเนี่ยกินได้เนี่ย เบญจรงค์ห้าสีเขาจะมีห้าสีไง สีเหลือง สีม่วง สีบานเย็น สีชมพู สีขาว ครบยังบ้านเราขาดสีเหลือง เนี่ยกินได้ กินกับน้ำพริก ยำต่างๆได้หมดอ่ะอุ้ยดีดี เห็นปะเรียนรู้กันไปนะ ศึกษาหาข้อมูลกันได้พวกเรา โอ้อกสาวชาวสวน นอนหนาวใจรันจวนอยู่บ้านกลางสวนทุเรียน ลมหนาวพราวพัดพลู ฤดูผลัดหมุนแปรเปลี่ยน วัยสาวหมุนเวียน โอ้ยมา58หน้าฝนแวว อยากให้ทุกคน หามาปลูก จริงๆอ่ะมัน ขึ้นอยู่ตามข้างทางเนี่ยหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าเป็น วัชพืช ที่กินได้ใช่ไหมเนี่ยถ้าพี่ยุ้ยที่พี่ที่บริษัทเราไม่บอกนะว่ากินได้ก็ยังคิดว่าเป็นวัชพืชอยู่แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนคิดว่าเป็นวัชพืชเช่นกัน นะศึกษาหาข้อมูลกันได้น้องที่บริษัทเราอ่ะตุ๊กจังตุ๊กเล็กคนขยันของพี่แจ๋วเนี่ยเขาก็เอาไปแกงน่ากินมาก เนี่ยน่ากินมากเลย ลองไปหาข้อมูลกันดูนะจ๊ะโอ้เต็มรอบบ้านเลยตอนแรกไม่รู้แล้วพี่ยุ้ยพี่ที่บริษัทที่น่ารักของเราเขาบอก พอบอกว่าเป็นอ่อมแซ่บตำลึงหวานเท่านั้นแหละไปเด็ดมาปัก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 ทิมทิมที่รอบบ้านเลยมีกินไม่มีวันหมด ว่าไงคะคุณหนู คุณหนู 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 มีแมวแล้วก็มีความสุข เลี้ยงเขาแล้วก็ต้องเลี้ยงให้ดีๆใช่ไหมลูกใช่ไหมใช่ไหมลูกใช่ไหม โตแล้วจะ4 เดือนแล้ว อุปการะเลี้ยงดูแม่เขาตาย เลยต้อง รับเลี้ยง4 ตัวแต่ทีนี้มี2 ตัวที่ มีช่างประตู รับไป2 ตัวค่อยยังชั่วหน่อย ดูสิเนี่ยดูสินั่นพระจันทร์สวยเด่นดุจวันเพ็ญสวยเด่นงามตาเนี่ยตอนแรกเขา โทรมมากนะ เราก็เลยจำเป็นต้องตัดแต่งเขาหมดเลย เนี่ยเขาก็มีป่วยๆเนี่ย ถ้าป่วยแล้วทำอะไรไม่ได้นะก็ต้อง ตัดแต่งแล้วก็ใช้พวก น้ำหมักพืชขม ใช่ป่ะ น้ำหมักพืชขมเนี่ยเขาจะช่วย รักษาโรคต่างๆที่ เขา มันอยู่ในโครงสร้างนะ ต้องเรียนรู้กันไป นี่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ให้ดูแค่นี้กันนะ เดี๋ยวว่างๆค่อยพาไปทัวร์ เล่นอะไรกันคุณหนู <laughs> ลงสวนแล้วมันก็สดชื่นอุ้ยตายแล้ว เดี๋ยวต้องจัดการหน่อยละ เวลาลงสวนแล้วมันก็จะมีความสุขเป็นธรรมดาของคนรักการปลูก อันเนี้ย เก็บไปกินยอด ตอนแรกนึกว่าจะตายไปแล้วนะมะขามยักษ์ในกระถาง ปรากฏว่า พอตัดแต่งออกมาคุแตกยอดดี เราก็เลยบำรุง ด้วยน้ำหมักเศษอาหาร ว้ายไปสวนนู่นแล้วไปสวนนู่นแล้ว <coughs> อย่าลืมนะจ๊ะหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจะสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องไว้ ขอให้ทุกคนดำเนินชีวิตให้อยู่ในกรอบของกฎหมายแล้วบั้นปลายชีวิตมันก็จะมีความสุขใช่ไหมลูก <laughs> มีตัวอะไรอีก โอ๊ยตายแล้วโอ๊ยตัวอะไรนี่ โอ๊ยโอ๊ยซนจัง โอ๊ย ซนจัง เดี๋ยวดูสิ ปีนเก่งอะ ฮะ ปีนเก่ง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปีนต้นไม้โอ้ยมีต้นไม้ให้ปีนเอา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  โอ๊ย มีต้นไม้ให้ปีน นะ มีสถานที่ออกกำลังกายเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลมเลยนะ ว่าไงจ๊ะคุณหนู คุณหนูซนจัง คุณหนู หายไปกับ สนุกสนุก เอาสนุก ไปเลยเด้อเดี๋ยวเล่นเล่นกับเด็กๆกัน แค่นี้นะดูแลสุขภาพให้ดีๆเด้อ ไปละ